มีเรื่องเล่ากันในแผ่นดินอีสานถึงวัตถุมงคลหนึ่งที่ผู้คนกล่าวขานว่า สามารถปัดเป่าเคราะห์ร้ายและคุ้มครองชีวิตให้แคล้วคลาดปลอดภัย ว่ากันว่าเหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่โลกเผชิญกับความทุกข์ยาก ทั้งโรคภัย อุบัติเหตุ และความไม่แน่นอนรอบด้าน เพื่อให้ผู้ศรัทธาได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นเครื่องเตือนให้ระลึกถึงพลังแห่งเมตตาและธรรมะของพระพุทธเจ้า พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ณ วัดป่ากลางทุ่งนาแห่งหนึ่ง ในจังหวัดมหาสารคาม พระเกจิผู้มีชื่อเสียงในด้านเมตตาบารมี ได้เมตตาอธิษฐานจิต ปลุกเสกวัตถุมงคลจำนวนเจ็ดชนิด หนึ่งในนั้นคือเหรียญทรงกลมงดงาม ที่ภายหลังกลายเป็นตำนานของผู้ศรัทธา เหรียญนั้นมีขนาดประมาณสามเซนติเมตรครึ่ง ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนของพระเกจิผู้ปลุกเสกครึ่งองค์ ข้างซ้ายสลักปีแห่งการสร้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใต้ไหล่ขวามีเครื่องหมายดอกจันเล็ก เป็นสัญลักษณ์เฉพาะของเหรียญรุ่นนี้ พื้นเหรียญเรียบขอบนูน คล้ายกระจกแห่งศรัทธา ด้านหลังเหรียญจารึกยันดักบัวแปดกลีบ ล้อมรอบด้วยอักขระไทยและขอม นะมะพะทะ อสิปิโสภควา ถัดลงมาคือวันที่ประกอบพิธีพุทธาภิเษก วันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันมงคลที่พระเกจิได้ลงพลังจิตเต็มกำลังแห่งเมตตา ว่ากันว่าผู้ใดได้ครอบครองเหรียญนี้ จะได้รับพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันโรคภัย อุบัติเหตุ และเสริมโชคลาภเมตตา เหรียญนี้จึงถูกเรียกขานในหมู่ศิษย์ว่า เหรียญแห่งการกันเคราะห์ร้าย กันโรคร้าย และเมื่อผู้ศรัทธาเอ่ยคาถาบูชา อิติสุริยันโตโคสะปัญโย เมตตามหาโชคมหาลาภา อสังวิสุโลปุสะภควา ขอเพียงตั้งใจจริง แล้วอธิษฐานในสิ่งดี เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมพลังใจและบารมีให้รุ่งเรือง และพระเกจิผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหรียญศักดิ์สิทธิ์นี้ก็คือ พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย แห่งวัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม นี่คือเหรียญบาทน้ำมนต์รุ่นกันเคราะห์ร้าย เหรียญแห่งศรัทธาที่สร้างขึ้นด้วยจิตบริสุทธิ์ เพื่อปัดเป่าเคราะห์ร้าย และเติมพลังแห่งเมตตาแก่ผู้บูชา